สวัสดีครับ อยู่กับผมเฮงนะครับ ก็ก่อนที่จะไปขาย ไอ ดี ฝากขายของคุณ Teerayut นะครับ ก็ขอฝากกลุ่มออเกมเล็กๆไว้หน่อยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะขาย ไอ ดี เกมนะครับ ก็ขอฝากกันหน่อยนะ ส่วนราคากลางที่ผมรับนะครับ รับตั้งแต่เรทห้าสิบไปถึงสองร้อยเลยนะครับ โอเค เราไปเข้าเรื่องกันเลยนะ ไอ ดี นี้นะครับ ปล่อยขายอยู่ที่ห้าร้อยนะครับ ไอ ดี สะอาดนะครับ กับสิ่งที่คุณได้มาผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ แล้วเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ อวตารมีสามร้อยเก้าตัวนะครับ ฮีโร่มีหกสิบหกตัวนะครับ เงินมีอยู่หนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกนะครับ ส่วนทองมีอยู่ หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ แรงไม่มีนะ คู่มือไม่มี เฮ้ย มีตามนี้เลยนะฮะ <laughs> โทษทีครับ ไอคอนมีเจ็ดหน้านะฮะ มีตามนี้เลย ใครดูไม่ทันก็กด stop หรือ slow เอานะครับ สีชื่อมีแรอันเดียวนะครับ คือสีทองคำนะครับ นอกนั้นก็หาซื้อได้ตามร้านค้านะ สีเรืองแสงหนึ่ง สัญลักษณ์มีสิบสามหน้านะครับ ใครดูไม่ทันก็กด stop หรือ slow เอานะ ทอนมีตามนี้ครับ แรอันเดียวคือของ Quest Wall นะครับ อันนี้ไม่มี Announcer มีแรห้าอันนะครับ ได้แก่เสียงฮาโลวีน เสียงร้านค้า เสียงนาคอม เสียงไพเรสนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือแอนนาชวนชื่นนะครับ บอร์ดมีตามนี้ โคเรียมีแรอันเดียวอันนี้นะครับ เอฟเฟกต์วาร์ปไม่มีคลิปไม่มีนะ อันนี้ไม่มี แล้วก็อัปเกรดมีของวอลเคลลี่อย่างเดียว ซูเปอร์ทอนไม่มีนะครับ อวตารมีตามที่เห็นเลยนะ ตามนี้เลยนะครับ บ๊ายบาย